ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทะนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวนังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควายมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมะระณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ขอให้ลูกนี้โชคดีเรื่อยไป เรื่องร้ายอย่าผ่านพวกมันอย่าสน ขอให้พ้นภัยกราบหลวงปู่ให้ปัดเป่าสักครา กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี